ำเนินการจับกุม
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองร่วมกับหลายภาคส่วนทำการจับกุมผู้ต้องหา คือนายธรรมรัตน์อายุ ห้าสิบสาม ปีสัญชาติไทย นายสุบันอายุ สิบเก้า ปีสัญชาติไทย ในฐานความผิดร่วมกันหรือกระทำการประการใดๆ อันเป็นการอุปการะช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกแก่บุคคลต่างด้าว เพื่อให้พ้นจากการจับกุมและฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราพฤติการและเหตุแห่งการจับกุมก่อนจับกุมเจ้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับขอปิดนามว่ามีข้อมูลเครือข่ายการลักลอบแรงงานต่างด้าวเข้าออกราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย โดยวิธีการจะมีผู้ประสานงานฝ่ายกัมพูชาทำหน้าที่เป็นคนกลางในการจัดหายานพาหนะสำหรับขนลำเลียงเคลื่อนย้ายแรงงานบุคคลต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา โดยคิดค่าตอบแทนบุคคลต่างด้าวในราคาหัวละประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท จะมีการลักลอบช่วยเหลือขนย้ายต่างด้าวชาวกัมพูชามาถึงบริเวณด้านหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราโดยใช้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลทะเบียนกรุงเทพเป็นรถนำทางและขนสัมภาระและมีรถยนต์รถกระบะเป็นรถบรรทุกส่วนบุคคลทะเบียนอ่างทองสีบรอนซ์เทาเป็นยานพาหนะในการขนแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาเจ้าที่จึงจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนและตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์ที่ใช้จำนวนสองคันและโทรศัพท์มือถือจำนวนห้าเครื่องส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองฉะเชิงเทราดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ได้สั่งการให้ตมทั่วประเทศดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะครับ